เขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเรา มีแนวโน้มบ้างไหมที่เขาจะติดต่อกลับมา ลองมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นกันนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาอยู่ในช่วงที่อาจจะห่างๆกันไป ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะคะ เป็นการทำนายแบบรวมๆนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจ มาดูซิว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเรา จากสิ่งที่เห็นตรงนี้นะคะ ในหน้าไพ่ไพ่ลายมือ ถามว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เอาจริงๆนะคะ ถ้าพูดว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คือสิ่งที่เห็นในตอนนี้นะ เพราะว่า energy ของไพ่บอกว่ามันมีไพ่ในเรื่องของการที่จะเอาดอกไม้หยิบยื่นมาให้ ซึ่งการที่เรายื่นดอกกุหลาบมา มันก็คือการง้องอนนะคะ energy ของดอกกุหลาบ เพราะฉะนั้นเขากำลังคิดถึงคุณ แล้วก็กำลังคิดในเรื่องของการที่จะติดต่อกลับมา แต่มันอยู่ในระหว่างกระบวนการความคิดนะ ยังไม่เกิดขึ้นจริง เพราะว่าไพ่ใบสรุปไพ่ใบนี้บอกว่าความสำเร็จที่ต้องรอเวลาและ energy เห็นไหมเนี่ย รอเวลาอยู่ มันยังไม่ถึงเวลา แต่มันเกิดการคิด อันนี้คือในเรื่องของมีไอเดีย มีโปรเจกต์นะ เป็นในเรื่องของการที่มีโปรเจกต์ มี มีคิดในเรื่องของการที่จะทำอะไรสักอย่าง เขารู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วนะคะ มันไปต่อกันแบบอาจจะเคยมีปัญหากันแล้วก็จบกันแล้วก็กลับมา แล้วก็คือมัน มันเหมือนกับว่าวนเวียนกลับมามีปัญหากันอีกครั้ง มันทำให้จบกันไปแล้วมันไปต่อกันไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าในตอนนั้นมันไปต่อกันไม่ได้ มันถึงทางตัน แต่ตอนนี้เขามีไอเดียใหม่ๆ มีทางออกใหม่ๆที่คิดว่ามันยังสามารถที่จะกลับมาพัฒนาต่อยอดกันได้นะคะ เขายังเห็นโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันได้ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะไปต่อกันได้ไกลนะคะ อันนี้คือประเด็นแรกเขามองว่ามันยังสามารถไปต่อกันได้ แล้วก็กำลังคิดถึงคุณนะ แต่สิ่งที่คุณต้องระวัง เพราะว่าการที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย ความคิดถึงของเขาอ่ะ มันมีอะไรที่แอบแฝงมาด้วยนะ คือดอกกุหลาบเนี่ยมันก็สวยแหละนะ เอามาง้อเรา แต่คุณเห็นไหมว่าดอกกุหลาบมันซ่อนไว้ด้วย เนี่ย ซ่อนไว้ด้วยสิ่งไม่ดีข้างล่างเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เขาจะติดต่อกลับมา เชื่อว่าเขาติดต่อกลับมาแบบมีอะไรแอบแฝงนะคะ ถามว่าอาจจะเป็นไปได้ดังนี้ คือรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาน่าจะมีปัญหา ปัญหาส่วนตัว บางคนนี่คือมีปัญหาการเงิน การเงินติดขัด หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ทีเนี้ยสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่ดูดีอะ มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ บางคนมีตังก็ได้นะเนี่ย การเงินมั่งคั่ง หรือเขาอาจจะมองว่าคุณมีชีวิตที่ดีนะ เขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาติดต่อคุณมาเนี่ย เขาน่าจะได้รับการช่วยเหลือ หรือเขาน่าจะได้รับอะไรดีๆ เพราะไพ่ใบนี้คือมันเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่แบบมีผลประโยชน์แอบแฝงนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มันจะเป็นในเรื่องของการอุปถัมภ์ การอุปถัมภ์ค้ำชู หรือการที่ได้คู่ ได้คู่ อ่า คู่รวยนะ ถ้าใครมีเส้นนี้เนี่ย เส้นวาสนาจากเนินจันทร์ แล้วก็มีเนี่ยเส้น อันนี้คือเส้นชีวิตนะ เดี๋ยวหมอให้ดูใกล้ๆ เผื่อไปเช็คในมือตัวเอง อันนี้คือเส้นชีวิต แต่ถ้าเส้นชีวิตมีสามเหลี่ยมแบบนี้แตกกิ่งออกมา กับมีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ขึ้นไปแบบนี้ Energy คือแบบมีเกณฑ์ได้คู่รวยอะนะ ถ้าได้คู่รวยหรือไม่ก็อาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติ ดังนั้น เส้นนี้คือการอุปถัมภ์คู่อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็คู่น่าจะมีตังค์ แล้วก็มันมีในเรื่องของการ การติดต่อมาแบบมีผลประโยชน์แอบแฝง แล้วก็ใครคนใดคนนั้นน่าจะติดขัดเรื่องการเงินนะ มีปัญหาการเงินหรือมี มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่นะธุรกิจเขาไปได้ดี ดังนั้นก็หมายความว่าเขาอยากต่อยอดธุรกิจ อ่ะ มีทั้งคนที่ติดขัดเรื่องธุรกิจ ติดขัดเรื่องการเงิน หรือบางคนก็ชีวิตดีอยู่แล้ว แต่คิดว่าถ้ากลับมาคบกับเราอ่ะ เราจะมาส่งเสริม เราจะมาต่อยอดชีวิตเขา มันก็จะมีอยู่แค่ประเด็นประมาณนี้นะ ก็เลยอยากให้อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาคิดถึงเราอยากติดต่อกลับมาก็จริง แต่เขาอาจจะมาด้วยเรื่องที่บางสิ่งบางอย่างที่เขาสนใจนะ อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดโอเคเขามีปัญหาเรื่องการเงินน่ะ ถ้าเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงละกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจะต้องไปอุดรอยรั่วให้เขานะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินชีวิตเขาดีอยู่แล้วอ่ะ เขาก็คงอยากจะมีคู่ คู่ที่ส่งเสริมกัน คู่ที่เอาไปต่อยอดนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่มันเป็นในเรื่องของการที่มาเพราะเรื่องธุรกิจหรือผลประโยชน์แอบแฝง ตรงนี้คุณจะโอเคหรือเปล่านะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ เขาคิดถึงเรื่องของคุณแล้วก็คิดในเรื่องของการที่จะติดต่อกลับมา ทีนี้ขอถามเพิ่มให้ มาด้วยเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงอย่างเดียวหรอ มีเรื่องหัวใจ มีเรื่องความรักความรู้สึกดีให้เราบ้างไหมอะ ถ้ามีความรักมีความรู้สึกดีให้เราด้วย ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยเถิด ขอสามใบ ถ้าถามว่ามีเรื่องความรักความรู้สึกดีไหม มันก็มี แต่สิ่งที่ไพ่บอกอะ พลังงานมันจะเด่นไปที่เรื่องของ การช่วยเหลือมากกว่า การช่วยเหลือเรื่องการเงิน การช่วยเหลือ ใน ในการที่จะแบบเหมือนเป็นคู่กัลยาณมิตรน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีในเรื่องความมีใจไหมก็มี แต่มันไม่เด่น มันเด่นในเรื่องการช่วยเหลือเรื่องการเงิน แล้วก็การ การที่เขามาแบบว่าอยากจะให้เป็นคู่มิตรคู่กัลยาณมิตรมากกว่า ถามต่อให้ดีกว่านะ แล้วเราควรจะให้โอกาสเขาอ่ะจะดีไหม ควรหรือไม่ ไพ่สามใบบอกว่าไม่ควรค่ะ เพราะอะไร สิ่งแรกเลยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีในเรื่องเขาเข้ามาเพราะผลประโยชน์แอบแฝง แล้วไพ่ใบนี้จุดดำเนินเสาเนี่ยเขาบอกว่าคุณกับเขาอ่ะถ้ากลับไปคบกันอ่ะ ก็เหมือนกลับไปเจอกับปัญหาเดิมๆ อะไรที่เคยทำให้เป็นปัญหากันก่อนที่จะเลิกลากันไป ถ้าครั้งนี้ได้กลับมาคบกันน่ะ ปัญหาเก่าๆไม่ถูกแก้ไข แล้วก็ยังจะนำปัญหาเก่าๆเนี้ยกลับมาเป็นปัญหาให้คุณ ท้ายที่สุดไพ่ใบสรุปนะคะ ไพ่ใบสรุปก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเรียกว่าเส้นสมรสนะ เส้นสมรสมีจุดแดงทับ แปลว่าท้ายที่สุดแล้วก็เลิกลาหย่าร้างค่ะ เพราะว่าจุดแดงทับเส้นสมรสคือมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างนะคะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาอาจจะมาทำให้คุณมีปัญหาด้วย คือเอาปัญ- เอาปัญหาเก่าๆ เอาปัญหาของเขามาให้คุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณใจอ่อนให้เขากลับมา คุณต้องระมัดระวัง คุณอย่าไปรับปาก อย่าไปเซ็นเอกสารอะไรกับเขา เพราะอันเนี้ยเขากลับมาแล้วจะมาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญา มี มีปัญหาเอกสาร เอ่อ ธุรกรรมต่างๆ ก็อยาก เอ่อ ถ้าตัดได้ตัดไปเลย แต่ถ้าตัดไม่ได้พยายามอย่าไปรับปากเขา หรืออย่าไปเซ็นเอกสารข้อตกลง เอ่อ กรรมสิทธิ์ใดๆกับเขาเป็นอันขาด ไม่งั้นน่ะ ปัญหาเหล่านั้นของเขาอ่ะจะกลับจะมาอยู่ที่ตัวคุณ จะมายืดเยื้ออยู่ที่ตัวคุณ นี่คือ นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอสรุปสามใบนะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา ขึ้นมาใบแรกเลย โอ้ คือขอขยายใบนี้ก่อน อยากรู้ ชัดเจน ไพ่ใบนี้คือสามเหลี่ยมแบกภาระนะคะ แล้วก็อันนี้คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเขาเรียกว่าธุรกิจหมดตัวนะ ทางตัน การเงินมีปัญหาธุรกิจทางตัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือถ้าเขากลับมาเนี่ย คนคนนี้เขาไม่เปลี่ยนหรอก หรือเขาถ้าเขาจะเปลี่ยนอ่ะ เขาก็เปลี่ยนให้คุณได้ไม่นาน แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะกลับมาทำซ้ำให้คุณเสียใจอีก ในความสัมพันธ์เนี้ย การกลับมาของเขาอ่ะ แน่นอนว่ามันมีในเรื่องของการเงิน เขาน่าจะมีภาระมีปัญหาบางอย่างมาให้คุณช่วยแก้ไขนะคะ หรือถ้าคุณบอกว่าไม่ค่ะ เขาไม่ได้มีปัญหาการเงิน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยให้เราแก้ไข ไพ่ใบนี้จะสื่อว่าคนคนนี้เขากลับมาแล้วทำให้คุณแบบเหมือนปวดใจกับเรื่องเดิมๆ มีภาระทางใจ มันอาจจะเป็นภาระทางการเงินก็ได้ หรืออาจจะเป็นภาระทางใจ ก็คือทำให้คุณปวดใจเรื่องเดิมๆ ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์น่ะมันจะพัฒนาได้ไหม เขาบอกว่ามันจะพัฒนากันไปได้แค่ช่วงหนึ่ง บั้นปลายยังไงมันก็ถึงทางตัน แล้วก็ต้องมีเกณฑ์ที่ตัดจบกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โอเค ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะจะให้โอกาสเขาไหมนะ ใครที่ชอบช่อง Natcha Magic Channel อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ